หญิงชายใดฝันว่าได้เป่าขลุ่ยหรือแตร หรือเอาปากเป่าลูกโป่ง ทายว่าจะได้รับเคราะห์จากการบาดเจ็บหรือเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุ เป็นฝันที่ไม่ค่อยดีนัก ผู้ฝันไม่ควรเสี่ยงโชคลงทุนในระยะนี้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ